โคราชเสริมบีหลังจากฟิลิปปินส์ Mylene Paat สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับนครราชสีมาคิวมินซีวีซีนะครับได้เสริม Mylene Paat ผู้เล่นทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับในการแข่งขันฤดูกาล 2021-22 นะครับ Mylene Paat อายุ 27 ปีสูง 180 เซนติเมตรนะครับเล่นในตำแหน่งบีหลังและสังกัดสโมสรเชลลี่ติโก้ในประเทศฟิลิปปินส์โดยเธอนะครับเพิ่งจะพาต้นสังกัดได้รองแชมป์ PNVF แชมเปี้ยนลีกในการแข่งขันลีกของฟิลิปปินส์นะครับที่จบลงไปแล้วนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทั้งนี้พาร์ทยังลงเล่นให้กับโชโกมูโชในการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2021 ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับและยังพาทีมจบการแข่งขันในอันดับที่ 6 รวมไปถึงยังเคยติดทีมชาติฟิลิปปินส์จากการแข่งขันที่ นครราชสีมาใน AVC Cup 2018 นะครับและอาเซียนกรังปรี 2019 ซึ่งในการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยลีกครั้งที่ 17 ฤดูกาล 2021-22 นะครับจะทำการแข่งขันในวันที่ 8 ธันวาคม 2564 นะครับก็จะเริ่มแข่งขันในวันที่ 8 นะครับ นครราชสีมานะครับจะลงสนามพบกับไดมอนด์ฟู้ดไฟเซฟสปอร์ตคลับที่สนาม MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิกรุงเทพมหานครนะครับก็ต้องรอดูผล นะครับว่ารอดูผลงานของ Mylene Paat นะครับดาวตบจากฟิลิปปินส์ว่าจะทำผลงานช่วยทีมนครราชสีมาคิวมินซีวีซีได้มากน้อยแค่ไหนนะครับต้องรอดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ